อ่าหาเจอขายได้องค์เป็นหมื่น รู้ไหมครับว่าถ้าจะองค์เป็นหมื่นต้องเป็นยังไง พลิกไปตามขอบข้าง รุ่นนี้นะผมบอกไว้เลย
คุณค่าไม่ได้กัน
แขวนเถอะครับ ทำธุรกิจอะไรจะไม่แพ้ใคร
ทองคำใช่ครับพี่ทองคำครับพระนักกี้กรรมครับพี่อริยะ
ยี่สิบกว่ากรัมบาทห้าสิบ
บาทห้าสิบบาทครึ่งครับพี่ ผู้ชนะสิบทิศทำอะไรก็ชนะไปทางไหนก็ชนะโอ้โห
บอกเลยว่าหลวงพ่ออุตตมะเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นเนี้ย เขาบอกว่าอัครมหาเศรษฐีแขวนใช้คำนี้ได้ เฮ้ยขนลุก
เคยเห็นเฮียแถวเยาวราชแขวนอยู่ครับรุ่นนี้
อ่ะ ก็ก็ก็ตามองค์ล้อมเพชรได้ไหมล่ะเขาใส่เพชรหนักขนาดไหนอะ
ใช่ โอ้โห บุเรงนองทองคำถ้ามีทองจะสวยถ้าเลี่ยมทองจะสวยขนาดไหนรุ่นนี้มีเอกลักษณ์อ่า งามมากครับอาจารย์อ่าพิมพ์ยอดขุนพลเหมาะสำหรับผู้นำ
ก็ผมบอกไง นะ ก็นะ เอาว่ารายการเนี้ย นะ ถ้าแบ่งปันรายการนี้จะแบ่งปันรายการอื่นต่อไปยากแล้วล่ะสิ ก่อนจะไปรายการนี้
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
เนี่ยคือพระที่ใครที่มีธุรกิจใหญ่ๆโตๆนะ ทำธุรกิจหลักนะ สิบล้านร้อยล้านพันล้าน อาราธนาของขึ้นคอครับไม่แพ้ใคร
รอคำว่าเริ่มสักครู่นะครับรายการนี้ โอ้โห
นะครับแม้มีสตางค์อยากจะได้ก็ไม่ใช่ว่าจะ มีโอกาสได้ครอบครองง่ายๆแม้กระทั่งเหรียญก็แสนหกแสนเจ็ดหมดแล้วนะแบงค์นะ แต่ถ้าเป็นผู้ชนะสิบทิศหรือยอดขุนพลเนี่ย นี่ฮะ นี่เห็นไหม ยันหลวงพ่อตัวไม้เห็นไหม นี่
เปิดแรกมาเวลาเดินครับคำว่าเริ่มมาแล้ว
ก็ยันที่เอาไปทำเป็นโค้ดนั่นแหละเห็นไหม
มาแล้วครับเปิดแรก แปดหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว
เวลาเดินเป็นที่เรียบร้อยครับกับองค์นี้
งดงามมากครับพระพักงดงามเหลือเกินมาที่หนึ่งแสนบาทครับอ่ามาที่หนึ่งแสนบาทมาที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
เอาละครับเพื่อนๆนี่
อยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทมาที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
จากวันนั้นจนมาถึงองค์เนี้ยผ่านมากี่เดือนแล้วนะ
พี่นัทปิดไปแสนแปดพี่วิบูล
นี่ แสนแปดใช่ไหมน่าจะใช่
อ่า อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้ายครับมาที่หนึ่งแสนหกหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นบาทครับ
อารมณ์เดียวกับเต่าปูหลิวทองคำบทนี้หรือเหรียญพ่อเกษมทองคำอ่ะ
พิธีเดียวกับเสมา
แล้วยังไงนะสุดท้ายพระนครพุทธมะ ก็จะหลายหลายแสนเหมือนกับนะปู่โต๊ะปู่หลิวพ่ออุตมะพ่อเกษม
อยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นบาทครับหกหมื่น มาที่หนึ่งแสนหกหมื่นบาทมาที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทมาที่หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทที่พี่อาริยะครับ
เอาแล้วได้เวลาแล้วได้เวลาปีของเธอแล้ว
อยู่ที่ท่านบอริยะหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งแสน แปดหมื่นบาทที่พี่อาริยะครับแสนเจ็ดเจ็ดไม่ทันอยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายที่สุด ในสายเลยครับอยู่ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทครับมาที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทที่พี่สาวนีหวัง
เรียบร้อย
มาที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทที่พี่
แต่เวลายังไม่หมดนะตอนนี้ครับ
สาว นีหวังครับราคาสุดท้ายอยู่ที่สองอยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทที่พี่สาวนีหวังครับ อยู่ที่พี่สาวนีหวังปิดไปแล้ว
ต้องบอกว่าหนึ่งในนักสะสมที่ศรัทธาพระมากๆนี่คือพระที่ผมเรียกว่านะ ใครที่มีธุรกิจ ใหญ่ๆโตๆ แขวนไม่แพ้ใคร
ปิด
แขวนไม่มีทำอะไรไม่สำเร็จครับ
ปิดไปที่พี่สาวนีหวังนะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทอ้วน
ต้องบอกพี่คุณากรมาไม่ทันนะ พี่ๆนี่ครับ หนึ่งในนะ เหรียญทองคำ แล้วทองคำพ่ออุตมะผมบอกเลยไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นไหนขอให้ออกมาไหม
อืม
แปลกนะพระดังพระแพงพระมีคนต้องการแต่ไม่มีใครขาย
เขารวยอะพี่ไม่ค่ะ
เพราะคนที่ใช้พ่ออุตมะ ผมใช้คำว่าเป็นเศรษฐี แทบทั้งนั้นหลากหลายนะเจ้าของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นโลเฮงหง
อืม
ถูกไหมอ่าบ้านจัดสรรอู่ต่อรถบัส
อืม
เจ้าของเมืองแร่หรือโรงแรมใหญ่ๆในกรุงเทพ
ใช่
พัทยา
สวยจริงจริงพี่อนิจังบอกโหสวยจริงลูกพี่ งดงามมากครับอ่า
แล้วเป็นรุ่นที่นะแขวนเถอะถ้ามีธุรกิจใหญ่ๆนะถ้ามี สมมุติขออนุญาตนะถ้าแบบว่า มี ในตระกูลเนี่ยมีสักห้าคนแล้วทำธุรกิจห้าแบบนะ
อืม
ให้แขวนอันนี้ไว้เลย
เลขนี่เขาเลือกเองนะพี่ คนที่คนที่จองในตอนนั้นคือเลือกเอง
คนที่จองเลือกเลขเอง
ใช่เลือกเลขเองแล้วเวลานั้นโรงงานก็ตอกมาให้แบบนี้อ่านี่นี่นี่คือมูลเหตุว่าทำไมมีเลขถึงร้อยหลักร้อยเนี่ย เขาจะมีใบพี่เห็นใบเซอร์ไอตอนที่เซอร์มาไหมที่ที่เขาเขียนในนั้นเลยคือว่าของใครของใคร
อ่า ใช่ ของใครของใครก็คือเลือกเลขตามใจชอบ
ใช่ ถูกต้อง
แต่พระไม่ได้สร้างเยอะ
นี่คือเลขนำโชคของคน
เลขนำโชคของแต่ละคน
อ่า ใช่แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน อืม ยินดีด้วยครับสุดยอดครับพี่สวนีต้องแบ่งให้พี่สวนียินดีด้วยครับท่านผอ.อริยะ
นะครับ อันเนี้ย ถ้าเพื่อนๆไปเดินในสนามพระนะ เอาคลิกนี้ไปใช้หาเจอขายได้องค์เป็นหมื่น อ่าหาเจอขายได้องค์เป็นหมื่น
บุญ
นี่ รู้ไหมครับว่าถ้าจะองค์เป็นหมื่นต้องเป็นยังไง พลิกไปตาม ขอบข้าง ถ้ามีโค้ด นี่คือพลิกไปตามขอบข้างนะถ้าเจอต่อโค้ด เป็นหลวงพ่ออะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง เนี่ย อันเนี้ยเป็นฐานพระรัตนะ พระพุทธอ่ะเขาจะมีพระสาวกเนี่ยนั่งอยู่ที่ฐานพระฐานรัตนะใหญ่
อืม
อ่า นี่เขาก็ตัดเอาพระฐานรัตนะเนี่ย
โคตรมัน
มาแบ่งแล้วก็หาบุตรปู่บุญก็ทำปู่บุญก็แบ่ง
น้อย
แต่ถ้าตอบโค้ดแบบนี้ ใครตอบถูกมีรางวัล
โคตรอะเหมือนพอน้อย
นี่ใครตอบถูกมีรางวัล
เออ
นี่ไงหลายคนไม่รู้ นี่ถ้าไปเจอต่อโค้ดนะผมรับซื้ออ่ะผมซื้อองค์ละแปดพันแล้วกัน
อืม อืม
แต่เจ้าของอ่ะเขาให้ ผมมาไม่แพง ก็เหมือนหลุดมานั่นแหละ
อืม โอ้โห
เห็นไหมไม่มีใครตอบได้เลย
โอ้
ผมจะบอกให้นะ นี่คือหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ
พอลุงเป้า
อ่าพอลุงเปล่าไม่เปล่าหรอใช่เลย พี่ๆเพื่อนๆครับนี่ นะฮะถ้าพลิกเจอที่ต่อโค้ดนะ คือของวัดท่ากระบือ
พอลุง
ใช่ป่ะคนที่นั่งดูต้องได้ประโยชน์ แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ดังนั้นน่ะความรู้เหล่านี้เป็นความรู้ที่ทำให้คุณน่ะหาพระได้รู้ที่พระเอาไปคุยกับเขาได้ที่สำคัญถ้าเกิดว่าจะเป็นเซียนพระเดินงานประกวดแล้วสามารถทำกำไรงามได้ นี่ นะไปศึกษาหาข้อมูลกันดีทีเดียวเชียว ยังไงนะ
ล่อองค์พระแบ่งด้วยครับอ่าพิสลา สุดยอดครับพี่ความรู้ใหม่อีกแล้วอ่าได้ความรู้ครับพี่ธรรมนูญ
อ่าอันนี้ไม่ใช่ความรู้ใหม่นะ อันเนี้ยเป็นความรู้เก่า แต่พระเนี่ยหายาก องค์นี้ใช่ไหมหายากจริง ขอบคุณมากๆครับเนี่ยพี่คิวบอกว่าท่ากระบือ โหจะเจอคันธราชองค์พระ สภาพนี้ไม่ง่ายนะ อ่าจะเจอพระคันธราชองค์พระปฐมเจดีย์สภาพนี้ไม่ง่าย
อือหือ
ขบวนแกะเห็นีไหมขบวนนี้แกะมีใบไม้ด้วย
สองนาท
นะเหมือนกับภาพวิวอะเห็นไหม
อืม อือหือ
นี่ ยันหลัง ก็ยันเดียวกับปางเสมาหลักแสนของเจ้าคุณโชติเห็นไหม
ใช่
คันธราช
โดนพุทธซ้อม
โหแล้วสวยไหมสวย นะยันนโมพุทธายะหันยันพระเจ้าห้าพระองค์ นี่ แล้วจะหาแค่หาองค์พระก็ยากอยู่แล้วแบงค์คันธราช
อืม
และ หูตาปากจมูกผิวไม่เปิดแบบนี้อีก
ท่านเรียนจากสังฆราชแพงไหมตอนไม่ผิดอ่ะ ยันดูนะ โอ้โห
หูตาปากจมูก โหแล้วนี่เป็นพิมพ์ที่แกะแล้วมีใบไม้สวยงาม
อืม
อาจารย์ไปอีกสักองค์ครับพี่คิวนี่เห็นไหมเนี่ย
พระประจำวันองค์พระปฐมเจดีย์เป็นของที่มีราคาสูงศักดิ์สิทธิ์มากครับพิธีละทองคง
ใจไง
ใช้โลหะโบราณในเมืองธาราวดีในยุคนั้นเลยโอ้โห
เอาละครับถ้าพร้อมแล้ว
หลวงพ่อรุ่งท่ากระบือกระเสครับรุ่นนี้
ใครจะได้เป็น พิธีนี้มาหมดครับนะพอลุงทากระบือมานะ
แชมป์
เอาว่าพระเกจิ นะ ดังๆยุคนั้นมาเสกหมดถ้าเป็นพิธีคันธราชหลวงพ่อปฐมเจดีย์
อืม ที่ใหญ่ครับพ่อน้อยพ่อเงิน
พอน้อยพอเงินพอแชมตากล้องพอลุงทากระบือ
พ่อลุงใช่ พ่อเปลี่ยนใช่ไหม
พอเปลี่ยนวัดใต้
อ่า
นี่ครับ
ดีวัดเหนือนะมาหมดเลย คำว่าเริ่มมาแล้วนะครับเปิดแรกมาเวลาเดินครับ ว่าองค์พระถือว่าเป็น
สำคัญคือสวย
อืม มาแล้วครับเปิดแรก สองพัน บาทมาที่ ห้าพัน บาทครับ มาที่ ห้าพัน บาทครับมาที่ หนึ่งหมื่น บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่
ดูครับเพื่อนๆ
หนึ่งหมื่นบาทมาที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทไม่ทันแล้วนะพี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับราคาสุดท้าย มาที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
ดูแต่ละมุมครับของความสวย
โอ้โห มาที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
ทองผสมดูพ่อตาพ่อไปได้อันนี้ยุคเดียวชินราชอินโดจีนครับ นี่ฮะ ยุคเดียวกับชินราชอินโดจีนเลย
มาที่หนึ่งหมื่นสามพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
ต้องเป็นอีกหนึ่งองค์ที่เจอหยดน้ำเจอใบหอกเจอได้นะ แต่จะเจอคันธราชเนี่ย นี่ นะทรงเสมาเนี่ย นี่ถ้าชินราชทรงเสมานี่ต้องบอกเลยว่านะ โหเจอก็ไม่สวย แล้วดูหูตาปากจมูกลิ้วจีวรติด นี่หูตาปากจมูกลิ้วจีวรติด
มาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับอยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้ายครับพี่ธนาสิทธิ์อยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทเห็นแล้วอยากปิดเองเลยครับพี่อัดนครปฐม
เอาละครับ
โอ้โหพี่
ราคาที่ใส่อยู่ยังซื้อมาใหม่ไม่ได้แต่ถ้าอันเนี้ยไม่ใช่แค่ความแท้นะ ความสวยหาไม่เจอหล่อมาก็ไม่ได้สวยเท่ากัน
เพื่อนผมเช่ามา
นี่องค์นี้หูตาปากจมูก
เนื้อการมะลิเกินสามหมื่นครับรุ่นนี้ อยู่ที่ อยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับมาที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้าย
องค์นี้ ต้องบอกว่ามีตังก็ไม่ใช่ว่าตังหาง่ายกว่าหาพระองค์มารุ่นหาง่ายกว่า
ชินราชถ้าเนื้อนี้แท้ทันที อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
อันนี้หายากเล่นพระมาน่ะพิมพ์เนี่ยจ้ะอันนี้อันนี้สมบูรณ์
โอ้โห น้อยองค์ที่จะหล่อเต็มเห็นใบโพ
บอกว่าองค์นี้สมบูรณ์ ผมบอกคุณเลยว่าเก็บพระในบ้านเป็นสิบล้านยังบางทียังไม่มีองค์นี้เลย
อยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทแล้ว อยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับราคาสุดท้ายครับโอ้โห
เป็นหนึ่งรายการที่หายากมากๆไอ้คุณอาจารย์หลงจะต้องลงมาพิมพ์มาคิดเอาเองเพื่อนๆนี่ โอ้รายการนี้ครับใครได้เป็นเจ้าของไปดูกันนะ ไม่เจอสวย
ปิดไปแล้ว
นี่ไม่เจอสวยครับ
ปิดไปที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับที่พี่ สาครนะครับรายการนี
ส้องหมื่นไม่ได้พี่นายก้าวไม่ทัน
ไม่ทันครับ
ปิดไปก่อนที่พี่สาคร
ใช่ โอ้โห
โอ้พี่พี่เพื่อนๆ ต้องบอกว่า อยากจะแกะถ่ายรูปพี่ จริงนะเพราะไม่เคยเจอสวย
เลี่ยมทองสวยมากครับรุ่นนี้
อยากจะแกะถ่ายรูป เพราะไม่เคยไม่ค่อยเจอสวย ผมเก็บเหรียญองค์พระเยอะนะพี่พี่เพื่อนรู้นะ ผมเก็บเหรียญองค์พระเยอะแต่ไม่ค่อยได้แบบนี้เลย หาไม่เจอง่ายๆพี่บีเวอร์บอก ดินเบ้าอยู่ครบอ่าสามารถผมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณในความรู้ของพี่ๆเซียนพระไม่ว่าจะเป็นพี่ยุบวรพี่อัดคุณณเดชน์นะหรือใครที่พิมพ์อยู่เนี่ยนะพี่วราพลพี่โอกุลก็คือเขาคือคนที่ ไม่ได้มีผลประโยชน์กับไลฟ์แต่เขาเป็นเซียนพระที่อยากจะให้ข้อมูลให้ความรู้เพื่ออนุรักษ์พระเก่าพระแก่ให้คนในไลฟ์ได้รู้ได้เห็นกัน
พระมีเสน่ห์มากครับ
จีวรเด้งดึงใช่
จีวรเด้งดึงเบี้ยระฆัง
ศิลปะการแกะเห็นไหมครับนี่ โหพี่อภิรักษ์จะมาสองหมื่นสามราคาสัญญาณดีเลยเยอะมากนะผมบอกเลย
ได้เห็นทองคำพระอุตตมะก็สุดยอดแล้วครับวันนี้
นะ นี่ก็ไม่ได้เจอนาน ยอดธง นะวัดไก่เตี้ย อยุธยา นะครับ มีอะไรอีก ปู่ทวดอ่ะ นะ ท้ายๆนี่สำหรับปู่ทวดปีศูนย์หก เห็นไหม พระเนี่ยไม่ต้องไปส่องดูตำหนิหยิบมาดูธรรมชาตินี่ก็แท้ตาเปล่าแล้ว
อืม
ไม่เกินสามวิก็แท้ตาเปล่าแล้ว เห็นไหมลมดำตรงยุค
อืม
นะเทคโนโลยีคือข้างในเหลืองผิวแดงลมแล้วก็ลมดำ ผิวสามชั้นเหลืองดำแดงเอาปู่ทวดไปใช้กันองค์นี้เอาสองพัน
สองพันครับ
สองพันนี่ ปีศูนย์หกหลวงปู่ทวด เออรายการสุดท้ายสองพันปีศูนย์หกหลวงปู่ทวด นะชื่นชอบไลน์นี้ กดเก้าเก้าเก้าไว้ให้กัน ครับชื่นชอบไลน์นี้
อีกสองพันพิธนาสิทธิ์
ครับแขวนได้เลยนี่แถมปู่ทวดเนี่ยรถความรถชนเนี่ย นะไม่แขนหัก ไม่แขนขาดขาขาดไม่เจ็บตัว คุ้มแล้วค่ารักษาพยาบาลดีเท่าไหร่ถูกไหมแขนหักขาหักเข้าเฟือกเป็นแผลเป็นโอ้มีปู่ทวดสบายใจ นี่ โอเควันนี้ต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกๆท่านชื่นชอบไลน์นี้กด เก้าเก้าเก้าเป็นกำลังใจไว้ให้กัน